ครับสวัสดีครับพ้อกันคือเก่านะพี่น้อง หลังจากมื้อนี้นะครับไป ไถคลองมันนะครับ กับพอดีนะครับ ได้โอกาสพี่น้อง พาเบิ้งนะครับต้นยางนานะครับ ที่ ของผมมันเกิดเห็ดระโงกนะครับ ก็นี่เป็นปีที่2นะพี่น้องที่เห็ดระโงกมันเกิดนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับ ยางนาก็อยู่ประมาณ4 ปีพี่น้อง ยางนาประมาณ4 ปีนะครับแล้วก็ ปีที่แล้วนะครับ เกิดอยู่ประมาณ3ต้นนะครับ ปีนี้ก็เกิดเพิ่มขึ้นมา2นะครับ เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งพี่น้องที่ผมไม่สังเกตนะครับ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก้อนเห็ดนะครับที่เกิดมันจะมี ตัวหนึ่งขึ้นมาพี่น้อง นี่นะครับ มันเป็นล่าขาวๆด้วยพี่น้อง ล่าขาวๆนะครับ มันจะเกิดขึ้นนะครับ ตอนช่วงที่ฝนมาพี่น้องเกิดเต็มเลยนะครับ บริเวณนี้ เกิดขาวเต็มเลยนะครับ แล้วก็อยู่ประมาณ ทิ้งช่วงอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเห็ดระโงกยังโผล่ขึ้นมานะครับ นี่พี่น้อง เกิดปีแรกนะครับสำหรับต้นนี้ ปีที่แล้วว่าเกิดนะครับ ปีนี้เกิดแล้วนะครับ แต่มา2ดอกนะครับครับ อีกไข่หนึ่งพี่น้อง ไข่หนึ่งน้อยๆนะครับ เป็นระโงกเหลืองนะครับ แต่ก็ยังไม่ทันได้เคลียร์เบิ่งอีกพี่น้อง ดินมันแห้งแล้วนะครับ ดินมันแห้งแล้ว ดอกคนจะว่าสวยไปเลย อันนี้เป็นผมเอาก้อน เชื้อมาใส่ไว้ปีที่แล้วนะครับ ผมใส่ไว้บน ก็เพิ่มขึ้นมาต้นหนึ่งนะครับ อีกต้นหนึ่ง เดี๋ยว ไปฝุ่นพี่น้อง ไปเบิ่งอีกนะครับ ตัวนี้ก็ล้อรุ่นพี่น้องตัวนี้ก็ล่าขึ้นหลายนะครับ บ่รู้ว่าสิมาบ่ปีนี้นะครับ เริ่มทยอยมาเรื่อยๆพี่น้อง อันนี้ต้นเก่านะครับ ที่เคยเกิด ปีนี้ก็มาคือเก่านะครับ ต้นเก่าที่เคยเกิดนะครับ เก่าที่เคยเกิดมันเกิดเก่านะครับ ปีที่แล้วมันขึ้นอยู่ฝั่งพุ่นพี่น้อง แต่ว่าปีนี้นะครับใบไม้ขึ้นมาทางล่าง เกิดเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เกิดที่เก่านะครับ พี่น้องลืมถามนะครับลืม เห็ดระโงกกันนี่มันเป็นจังซี่พี่น้องเห็นปะ เป็นดอกคล้ายๆกับว่าดอก ดอกคือยังดอกไอ้ บานออกบ่ได้นะพี่น้องนี่ ครับ จะเป็นทุก เกือบทุกดอกนะครับ สีนี้นะครับ สีส้มๆเนี่ย ของต้นนี้นะครับ ปีที่แล้วก็เป็นนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ว่า ผมก็บ่มั่นใจนะครับ ว่ามัน เพิ่นเป็นหยังก็เป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือ เดี๋ยวไอ้ ถามเบื้องต่อไปนะครับ ว่าเพิ่นเป็นหยังนะครับ แล้วก็ต้นนี้พี่น้อง ตัวนี้ปีที่แล้วก็เกิดนะครับ ก็เกิดลักษณะนี้แหละพี่น้องไอ้ เกิดได้หลายจริงๆนะครับ เกิดได้หลายดอกแล้วค่ะ มีดอกใหญ่แล้วก็ดอกน้อยนะครับส่วนมากจะดอกน้อยหลายพี่น้อง ไข่นี่ดอกนี้นะครับกำลังเกิด ปีที่แล้วได้ดอกใหญ่2ดอกนะครับต้นนี้ แห้งๆนี่เมียนมาเนาะ เอาเมียนพี่น้องเดี๋ยว ครับพี่น้องพี่ดีครับ ไข่หนึ่ง เป็นเชื้อเห็ดละโงกลงเชื้อนะครับลงเชื้อทั้งเบิดนะครับ นี่พี่น้องต้นที่2นะครับ ที่เพิ่งเกิดนะครับ พี่น้องเดี๋ยว ครับ เพิ่งมา1ไข่พี่น้อง ถามว่าเบิ่งนะครับว่าสิมาหลายว่าต้นนี้นะครับ นี่พี่น้อง3ไข่นะครับ ไข่ที่2ไข่ที่3ส่วนมากจะเป็นละโงกเหลืองนะครับละโงกเหลืองคือผมใส่เสื้อตั้งแต่ปีแรกๆนะครับ ต้นนี้ยังมาพี่น้อง ต้นนี้ปีที่แล้วมาก่อนหมู่นะครับผู้ใดจะเบิ่งคลิปได้ จำคลิปได้นะครับต้นนี้จะมาก่อนหมู่ ปีนี้ว่าสวัสดีเลยนะครับ เงียบกริบเลยพี่น้อง ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับกับพามาเบิ่งเห็ดละโงกคือเก่านะครับ ปีนี้ก็ มาต้นปีอยู่นะครับ ปีที่แล้วนะครับฝนตกรอบแรกมานะครับรอบที่2ยังมา ปีนี้นะครับก็ฝนตกรอบแรกก็มาเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวก็ยังมีข้อสงสัยอยู่พี่น้อง เป็นไอ้ดอกน้อยนะครับ เกิด หลายดอกแต่ดอกน้อยแล้วก็ เกิดไอ้คล้ายๆกับไปเป็นเห็ด บานว่าได้นะพี่น้องเป็นเห็ดขาสั่นนะครับ บานว่าได้ เดี๋ยวก็จะมาเบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นเป็นย้อนหยังนะครับ หรือว่า ความอุดมสมบูรณ์มันยังมาทันใดนะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นในพื้นที่ดินนั่นพี่น้องดินใน ดินขุดไอ้ ตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันเป็นไอ้เพียงเลยพี่น้องดินเพียงนะครับแล้วนี่เขาปรับเป็นไหนานะครับเอาดินขึ้นไปถมหมองเฮ็ดเถียงนะครับ แล้วเขาเอายางนามาปลูก มันก็เลยกลายเป็นคล้ายๆกับเป็นดินทรายปนดินเหนียวนะครับ ดินลูกรังพร้อมนะครับ ก็เลย อาจจะควบอุดมสมบูรณ์บ่ได้หรือเปล่าก็บ่มั่นใจพี่น้องที่ไหนเฮ็ดเฮา ยังบ่งามคือเพิ่นนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตเบื้องไปเรื่อยๆพี่น้องว่า มันสิเป็นยังไงนะพี่น้อง ผมอาจจะ บำรุงเพิ่นนะครับ อาจจะใส่ฟาง นะครับมาปก ไว้ให้มันซุ่มให้มันในความชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็ เพิ่ม ปุ๋ยคอกนะครับ หลังจากจบฤดูกาลนี้ไปแล้วอาจจะเพิ่มปุ๋ยคอกพี่น้องลองเบิ่งนะครับ ว่าเห็ดเฮาสิงามบ่นะครับ สิดอกใหญ่ คือเพิ่นบ่นะครับ เดี๋ยว มาอัปเดตกันพี่น้องว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ อย่าลืมพี่น้องผู้ใดปลูกยางนานะครับก็อย่าลืมไปสังเกตนะครับว่า ก่อนที่เกิดเห็ดนะครับ มันจะมีล่านะครับล่าขาวๆเต็มนะครับผู้ใด ปลูกยางนาแล้ว ก็พยายามไปเบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมเองก็เบิ่งอยู่เรื่อยๆคือกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้แค่นี้แล้วพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ